ทุกคนรู้จักกันหรือยัง นาคาธิบดีแห่งภูบ่อบิดที่มีผิวกายเหลือบดำเฮียจะพาตื่นเช้าไปชมบรรยากาศใจกลางตัวเมืองจังหวัดเลย ซึ่งเป็นที่ตั้งของหลวงปู่ไหลคำมา องค์พญานาคราชที่ประดิษฐานอยู่ที่ลานกุดป่องหันหน้าพ่นน้ำไปยังตัวเมืองจังหวัดเลย บรรยากาศหน้าหนาว ไอหมอกที่ลอยขึ้นมาจากบนน้ำบรรยากาศดีมาก แล้วทุกคนเห็นภูเขาที่อยู่ด้านหลังไหม นั่นแหละคือที่มาของปู่ไหลคำมา เชื่อกันว่าด้านบนของภูบ่อบิดมีถ้ำที่มีรูทะลุมาถึงกุดป่อง กุดที่แปลว่าหนองน้ำส่วนป่องคือส่วนที่ทะลุมาจากดินและมีน้ำไหลออกมา ซึ่งพญานาคมักจะลงมาเล่นน้ำบริเวณนี้ ที่ด้านหน้าของลานนาคาจะมีพระบางเมืองเลย เป็นพระพุทธรูปปรางห้ามสมุทรมากราบขอพรท่านได้นะ และเบื้องหลังจะเห็นพญานาคตระกูลกันหาโคตมะ มีรูปลักษณะเป็นพญานาคภูเขา ตามความเชื่อของชาวบ้าน เล่ากันว่าหลวงปู่หลุยจันทสาโร ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้นั่งภาวนาที่ภูบ่อบิดและนิมิตเห็นพญานาคภูเขาโผล่ขึ้นมาอยู่ที่เชิงเขาเลื้อยทะลุจากเชิงเขาโผล่ขึ้นมาที่แม่น้ำเลยด้านหลัง จึงได้ถามว่าพญานาคตนนี้ชื่ออะไร พญานาคจึงตอบว่าข้ามีนามว่าหลวงปู่ไหลคำมา เป็นเทพนาคาผู้ปกปักรักษาภูบ่อบิดและแม่น้ำน้อยใหญ่บริเวณนี้รวมถึงกุดป่อง จึงเป็นที่มาในการสร้างเพื่อเสริมดวงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองช่วงหลังจังหวัดเลยก็เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นเยอะมาขอพรให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ขอโชคขอลาภเงินทองท่านก็บันดาลให้ ง่ายๆ อยู่สวนสาธารณะใจกลางเมือง เลยวงเวียนไป 50 เมตร และตรงนี้ยังเป็นที่ตั้งศาลหลักเมือง และศาลเจ้าพ่อกุดป่อง ที่คนเมืองเลยให้ความนับถือศรัทธา หลายคนมาขอโชคขอลาภก็ได้กลับไป และตรงนี้คือศาลหลักเมือง ที่องค์เสาหลักเมืองทำจากไม้ราชพฤกษ์ยอดเสาแกะสลักลงรักปิดทองทั้งองค์ ขอเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานให้มั่นคงทำกิจการงานใดก็สำเร็จ และด้านข้างคือศาลเก่าแก่ที่เชื่อว่าเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณเจ้าพ่อทองคำมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาสักการะอยู่เสมอ เป็นสถานที่ที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ถูกบูรณะให้สวยงามเมื่อปี 2525 ภายในเป็นศาลที่ไม่ใหญ่มาก มีเสามังกรทั้ง 4 ต้น และมีรูปภาพเทพเทวดาอยู่ทั้งสองด้าน ข้างในมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวจีน ให้เราได้กราบไหว้มากมาย ด้านซ้ายเป็นเจ้าแม่ทับทิม ด้านขวาเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภหากใครได้แวะมาที่เลย ก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพร เสาหลักเมืองและศาลเจ้าพ่อกุดป่อง มีสวนสาธารณะที่ร่มรื่นมาเที่ยวพักผ่อนออกกำลังกายยิ่งช่วงเช้าหน้าหนาวยิ่งต้องตื่นมาชมบรรยากาศข้างศาลหลักเมืองมีเสาตะเคียนให้ได้ขูดถูขอโชคลาภแล้วมากันนะเมืองทะเลแห่งภูเขาสุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาด พร้อมกราบไหว้หลวงปู่ไหลคำมา ให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ